รสร้างอารยธรรม นี่มันปืนเจ็คอาร์มสตรองแน่นอนกำลังไหลออกมาเลยอะแล้วน้ำกำลังไหลออกมาเลย อยากได้เจนนี่อะอยาก yes เจนนี่ ฮะ Roblox มี minecraft ด้วย โอ้โหโคตรเหมือนเลย เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ามาอยู่ในน้ำได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนอื่นด้วย เฮ้ย นี่มัน Roblox หมวก minecraft โคตรเหลี่ยม ไอ้คือใช่เลยอะยังไงคือ minecraft แน่นอน ใครไม่มี minecraft เล่น ไปซื้อ minecraft เถอะ นะ ไปซื้อ minecraft ด่วน ไม่กี่บาทแล้วช่วงนี้ราคาถูกมาก เก็บออมหน่อย ซื้อได้เลย อุ้ย แต่เราจะดูว่ามันเหมือนกับ minecraft จริงๆไหม อยากได้เจนนี่อ่ะ ถึงแม้ว่าเจนนี่จะลงบอทก็เถอะ เจนนี่จ๋าพี่มาแล้ว ใครขุดเนี่ย เดี๋ยวดูดิ อะ อะไรเนี่ยดูดูสว่างอะไรครับเนี่ย การเดินภาพมันแปลกๆ มันดูแหลกโหมันไม่แค่นี้หรอ ใครสร้างอารยธรรม นี่มันปืนเจ็คอาร์มสตรองแน่นอน
นั่นมันปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ เล่นของยากเหมือนกันนะนี่
โอ้โห ใช่เลยใช่เลย โอ้นี่มันโคตรปืนใหญ่นิวเจ็คอาร์มสตรองชัดๆเลย
นั่นมันปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ เล่นของยากเหมือนกันนะนี่
เพื่อนสร้างของที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ยกำลังไหลออกมาเลยอะแล้วน้ำกำลังไหลออกมาเลย เฮ้ยมีบ้านด้วย ขอดูหน่อยดิ ขอขอของหน่อยเพื่อน แต่มันดูไม่มีหมู่บ้านเลยนะ อยากได้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ แต่คล้ายมากคือเหมือนมาก บอกตรงๆ ไปซื้อของจริงเถอะนะ มันเหมือนจริงแต่มันดูเล่นยากกว่าเยอะอะมันดูแหลกของจริงเผื่ออาจจะเจอเจนนี่นะอยากเจอเจนนี่อ่ะ อยาก yes เจนนี่ แบบไม่โหลด ไม่โหลดทรัพยากรอะ ทำไมมันวับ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 ตีวัวหน่อยดิวัว นี่นี่ โหทำไมภาพมันเหมือนปรับ frame rate ต่ำไว้อะเราเดินต่อดีกว่าสำรวจต่อ พี่หลอก ผมจะ craft โต๊ะ craft ไม่ได้หรอ เอ้าโต๊ะ craft craft ไม่ได้อะโอ้คนหัวโอ้คนออกไปเต็มเลยออกเข้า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 ออกเฮ้ยเอาเปล่าสัมผัสเปล่า ไฟเปล่าแค่นั้นแหละ ผมมีเนื้อก็สามารถตีหน้ามันได้นะ ผมมองหน้าหน่อยดิเฮ้ยนี่มัน โกคูก๊อต นี่มันโกคูก๊อตที่ชัดเลย ยีทำเพื่ออะไร เล่นเกมดิแน่ไปดีกว่าเขาสร้างอะไรกันอ่ะคือเขากำลังสร้างให้สูงที่สุดอ่ะ เขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะผมไม่เคยคิดว่าก่อนเลยว่ามันจะสร้างได้ขนาดนี้ มันโคตรยิ่งใหญ่ไหนผมขอคราฟบ้างดิผมจะคราฟของเออแบ่งของไม่ได้อ่ะอ๋อ เออเล่นยากมากเราจะสร้างดาบ ชึบ นี่เอาไปตีคนโอ้ถ้ามันรำคาญละสตีฟตีหน้าหน่อยได้ไหมเอาเปล่าทำไมนายไม่ไปซื้อของแท้ราคาไม่แพงแล้วไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยไปซื้อเถอะเนี่ยมันเล่นแล้ว lag อย่างเดียวเลยมันกระตุกมากเหมือน Minecraft เวอร์ชัน frame rate สามสิบเฮ้ยเฮ้ยจมอีกโอ้ย ขอขึ้นมาดูปืนใหญ่หน่อย ขึ้นดิ ปึ๊บ ไม่ตายหรอกมันเร็วเกิน เฮ้ย ไปไปสู่ขอบฟ้า ปึ๊บ ขึ้นหายใจ ปึ๊บ อ๋อสุดท้ายนะ เราจะโชว์แบบ พี่ดรีม ปึ๊บ นี่ โคตรตึงขอกอดอกหน่อยโอ้โหช็อตนี้โคตรตึงเป็นไฮไลท์คลิปได้เลย เฮ้ยเฮ้ยครึ่งโลกเมื่อกี้เราเจอน้ำตกแล้วเราเจอที่สุดของโลกแล้วไปเลยสุดของโลกฉันมาแล้วอ่ะ ผมโดนทำลายฝันโอ้โหคุณหลอกเด็กตาดำๆได้ยังไงสรุปตรงนี้เลย ไปซื้อของแท้ซะ หรือว่าอยากเล่นตรงนี้ก็ได้ทดลองก่อนจะได้ก็โอเคแต่ Minecraft อ่ะมันคือสิ่งที่คนเด็กๆน่าจะเคยผ่านมาทุกคนแม้ว่าจะผ่านเถื่อนอย่างสิบสามเก้าเก้ามาก็ต้องเคยผ่านอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยราคามันถูกมากไปซื้อหรือว่าอดออมวันละสิบบาทจะได้แล้วไปซื้อของแท้ซะแต่มันเล่นแล้วกระตุกดูดิดูสตีฟดิมันกระตุกมากเลยนะซื้อของแท้ซะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการครับผมบ๊ายบาย Minecraft บวก Roblox เท่ากับโคตรเหลี่ยม